สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนผู้ชมที่น่ารักทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Two Wheel Base ช่องที่จะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับโลกของมอเตอร์ไซค์ทั้งรุ่นใหม่ รุ่นดังรุ่นยอดนิยมในไทยและต่างประเทศ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาพบกับหนึ่งในมอเตอร์ไซค์ที่ได้รับความสนใจอย่างมากในกลุ่มนักบิดสายทัวริ่งและแอดเวนเจอร์สายเริ่มต้น นั่นก็คือ Honda CB 150X รถที่ถูกวางไว้ให้เป็นทางเลือกสำหรับคนที่ชื่นชอบการเดินทาง การผจญภัยและอยากเริ่มต้นเข้าสู่โลกแอดเวนเจอร์ด้วยเครื่องยนต์ขนาดเล็กที่ขี่ง่าย ราคาเข้าถึงได้และยังคงเอกลักษณ์ของความเป็น Honda เอาไว้อย่างครบถ้วน หลายๆ คนอาจคุ้นหูกับชื่อ cb series ของ Honda กันอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น CB 500X ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในไทย และกลายเป็นรถคู่ใจของนักบิดที่ชื่นชอบการเดินทางระยะไกล แต่วันนี้เรามาเจอกับน้องเล็กของตระกูล X Series อย่าง CB 150X ซึ่งถือเป็นรถที่ออกมาเพื่อตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่อยากมีรถแอดเวนเจอร์เป็นคันแรก ขี่ง่ายประหยัดน้ำมันดูแลง่าย และยังได้feeling แบบรถทัวริ่งจริง ๆ การออกแบบภายนอกของ CB 150X ถือว่า Honda ทำได้โดดเด่นมากเริ่มตั้งแต่ไฟหน้าแบบ full LED ที่ได้แรงบันดาลใจจาก CB 500X ทำให้ดูบึกบึนดุดันและทันสมัยเหมาะกับการเป็นรถสายแอดเวนเจอร์ที่ต้องการความโดดเด่นบนท้องถนน บังลมหน้าถูกออกแบบมาให้สูงช่วยลดแรงลมได้ดีเวลาขับทางไกล และยังทำให้รูปลักษณ์โดยรวมดูเหมือนรถทัวริ่งคันใหญ่ ตัวถังของ CB 150X มีการออกแบบให้เพรียวบางแต่ยังคงความแข็งแรงน้ำหนักเบาเพื่อให้คนที่เพิ่งเริ่มต้นก็สามารถขี่ได้สบาย ไม่รู้สึกว่ารถหนักเกินไปความสูงเบาะประมาณ 817 มิลลิเมตรซึ่งถือว่าค่อนข้างกำลังดีสำหรับคนไทยส่วนใหญ่ แม้อาจจะสูงนิดหน่อยสำหรับผู้ขี่ที่ตัวเล็ก แต่ Honda ก็ออกแบบเบาะให้แคบทำให้เวลาหยุดรถสามารถเอาเท้าลงถึงพื้นได้ง่ายขึ้น เครื่องยนต์ที่ใช้ใน CB 150X เป็นแบบ 1 สูบ 149 ลูกบาศก์เซนติเมตร โดย 4 วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 15.4 แรงม้าที่รอบเครื่อง 9,000 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด 13.8 นิวตันเมตรที่ 7,000 รอบต่อนาทีถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานทั้งในเมืองและออกทริประยะไกล ข้อดีของเครื่องยนต์บล็อกนี้ก็คือมีความทนทานสูง ดูแลง่ายและประหยัดน้ำมันมาก ค่าเฉลี่ยการใช้น้ำมันอยู่ที่ประมาณ 40 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าเหมาะมากสำหรับสายท่องเที่ยวที่ต้องการความคุ้มค่า ระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็นโช้คหัวกลับUD ขนาดใหญ่ที่ให้ความมั่นคงและดูพรีเมียม ส่วนด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวพร้อม Pro Link ที่สามารถรับแรงสะเทือนได้ดี ไม่ว่าจะขี่บนถนนเรียบหรือเส้นทางที่มีหลุมบ่อ ตัวรถยังคงให้ความนุ่มนวลและควบคุมได้ง่าย ในขณะที่ระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้งหน้าและหลัง พร้อมระบบ ABS ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยเวลาขี่บนถนนเปียกหรือเบรกกระทันหัน อีกจุดที่น่าสนใจของ CB 150X คือการออกแบบท่านั่ง Honda เน้นให้มีความสบายในการขี่ระยะไกล แฮนด์ถูกยกสูงขึ้นเล็กน้อยเบาะกว้าง นั่งสบายและตำแหน่งพักเท้าวางไม่ถอยหลังเกินไป ทำให้เวลาขี่นานๆไม่รู้สึกเมื่อยหรือเกร็งข้อดีคือเพื่อนๆสามารถใช้งานในเมืองก็ได้ออกต่างจังหวัดก็ได้เรียกได้ว่าเป็นรถที่เหมาะกับการใช้งานรอบด้านจริงๆ ในด้านของฟีเจอร์ CB 150X มาพร้อมกับหน้าจอเรือนไมล์แบบ Full Digital LCD ที่บอกข้อมูลครบครันทั้งความเร็วรอบเครื่องระยะทางอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเกียร์และไฟบอกสถานะต่างๆ แถมยังมีช่อง USB Charging ให้สำหรับชาร์จมือถือเวลาขี่ออกทริปไกลๆ มาต่อกันที่เรื่องของราคาหลายคนอาจสงสัยว่ารถสไตล์ทัวริงแอดเวนเจอร์จาก Honda คันนี้จะมีราคาเท่าไหร่ปัจจุบัน Honda CB 150X ในไทยมีราคาอยู่ประมาณ 91,900 บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้มากสำหรับรถสไตล์นี้ และยังถูกกว่ารถรุ่นพี่อย่าง CB 500X หลายเท่าเลยทีเดียวทำให้ CB 150X กลายเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับคนที่อยากเข้าสู่โลกของ Adventure Bike โดยไม่ต้องใช้เงินก้อนใหญ่ และแน่นอนว่าเมื่อพูดถึงเรื่องราคาเราก็ต้องพูดถึงความคุ้มค่าซึ่ง CB 150X ให้มาทั้งดีไซน์ที่เหมือนรถใหญ่ ฟีเจอร์ครบระบบกันสะเทือนคุณภาพ และความทนทานแบบ Honda ที่ขึ้นชื่ออยู่แล้วสำหรับคนที่มองหารถทัวริ่งคันแรก หรืออยากได้รถที่ขี่สนุกประหยัดดูแลง่าย CB 150X ถือว่าตอบโจทย์สุดๆ ในแง่การใช้งานจริง CB 150X สามารถตอบสนองได้ทั้งวัยรุ่นที่อยากได้รถเท่ๆเอาไว้ใช้งานในชีวิตประจำวันและยังสามารถออกทริปกับเพื่อนๆได้ในวันหยุดหรือแม้แต่ผู้ใหญ่ที่ต้องการรถขี่สบายไม่แรงเกินไปแต่ยังคงได้อารมณ์การขี่สไตล์แอดเวนเจอร์ เวลาอยู่บนถนนก็ยังดูโดดเด่นไม่แพ้รถคันใหญ่เลยทีเดียว หลายคนอาจจะสงสัยว่าถ้าเอา CB 150X ไปขี่ออกทริปไกลๆจะไหวไหมคำตอบคือไหวแน่นอนครับถึงแม้เครื่องยนต์จะไม่ได้แรงมาก แต่ด้วยความที่ประหยัดน้ำมันและระบบกันสะเทือนที่นุ่มนวลทำให้สามารถเดินทางยาวๆได้สบายๆแค่เพื่อนๆอาจจะต้องใช้เวลามากกว่ารถใหญ่หน่อย แต่ประสบการณ์การเดินทางก็ยังคงได้ความสนุกเต็มที่ ถ้าเปรียบเทียบกับคู่แข่งในตลาด อย่าง Yamaha R 155R หรือ Kawasaki KLX 150 จะเห็นว่า CB 150X มีจุดเด่นตรงที่เน้นความเป็นทัวริงมากกว่า มีบังลมสูงนั่งสบายขี่ทางเรียบดี และยังมีรูปลักษณ์ที่ทันสมัยกว่า ซึ่งถือว่าเป็นจุดแข็งที่ทำให้ CB 150X ได้รับความนิยม ในส่วนขององค์การแต่งรถ CB 150X ก็มีของแต่งออกมามากมายไม่ว่าจะเป็นบังลมเสริมการ์ดเครื่องชุดกล่องท้ายกล่องข้างที่จะช่วยให้เพื่อนๆสามารถออกทริประยะไกลได้สะดวกขึ้น หรือแม้แต่แต่งลุคให้เหมือนรถใหญ่ CB 500X ก็สามารถทำได้ไม่ยากเลย สรุปแล้ว CB 150X เป็นรถที่ Honda ทำออกมาเพื่อตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่อยากได้รถทัวริงในราคาที่เข้าถึงได้ง่าย และยังคงคุณภาพตามสไตล์ของ Honda ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบเครื่องยนต์ความสบายและความคุ้มค่าสำหรับใครที่กำลังมองหารถคันแรกที่สามารถใช้ได้ทั้งในชีวิตประจำวันและออกทริปได้ CB 150X ถือว่าเป็นคำตอบที่น่าสนใจมากๆ และทั้งหมดนี้ก็คือรีวิวเจาะลึกเกี่ยวกับ Honda CB 150X รถทัวริ่งแอดเวนเจอร์น้องเล็กที่มาแรงในตลาดตอนนี้ เพื่อนๆคิดยังไงกับรถรุ่นนี้บ้างคุ้มค่ากับราคาประมาณ 90,000 กว่าบาทหรือไม่ อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันใต้คลิปได้เลยนะครับ ก่อนจบคลิปนี้หากเพื่อนๆชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Two Wheel Base ของเราด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ